กระแตอาสยามถามแฟนๆมีงบสิบล้านเอาไปทำอะไรดี ลูกทุ่งสาว กระแตอาสยาม โพสต์ข้อความสอบถามความเห็นจากแฟนๆว่า แตรแบ่งงบไว้สิบล้านนบ ทุกคนคิดว่าแตรควรเอาไปทำอะไรดีระหว่าง หนึ่ง ทำบุญสร้างโรงเรียนอนามัยซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับพื้นที่ขาดแคลน สอง ทำโปรโมชั่นแจกเงินรางวัลคืนกำไรให้ลูกค้า สิบล้าน เยอะมากๆ ถ้าเป็นคุณจะเลือกข้อไหนคะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นเอาไว้ว่า มีหลายคนบอกเงินตั้งสิบล้านล้าน ทำไมไม่เก็บไว้ใช้ซื้อบ้านรถที่ดินทำไมไม่เอาให้พ่อให้แม่ ญาติพี่น้องทำไมไม่เอาไว้ทำโปรโมทการตลาด แบรนด์จะได้โตขึ้นทำไมไม่เอาไว้ทำโปรจกลูกค้า จะได้มีคนสนใจซื้อของเพิ่มขึ้นทำไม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  มากกว่าเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายตัวหนอน แอดมากกว่าเครื่องหมายตัวหนอนดอกจันมากกว่าเครื่องหมายตัวหนอนบวก เต็มไปหมดเลย ซึ่งก็ไม่ผิดเลยที่ทุกคนแนะนำมาเพราะเงินตั้งสิบล้านเลยนะ แต่แตรก็คิดว่าอยากช่วยเหลือคนที่เป็นทุกข์กว่า เป็นสะพานบุญให้กับทุกคน เพราะทุกคนที่สนับสนุนแบรนด์แตรมีส่วนในการช่วยสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นคุณจะเลือกข้อไหนคะ เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก